สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี พี่ๆทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับอากาศบรรยากาศดีๆนะครับแหมลมหนาวพัดผ่านมาแล้วนะช่วงเช้าๆ ผมมาถ่ายคลิปหนึ่งคันอัปเดตให้ลูกค้าดูนะครับ คันนี้เป็น โตโยต้า Altis นะครับ หน้าหมูเกียร์ออโต้นะครับ คันนี้เกียร์ออโต้หน้าหมูนะครับ รถบ้านแท้เลยนะครับ ไม่เคยแก๊สย้ำนะครับ คันนี้เป็น โตโยต้า Altis นะครับ หน้าหมูนะครับ เกียร์ออโต้นะ รถบ้านแท้ๆเลยนะครับ ไม่เคยแก๊สนะสภาพพร้อมใช้งาน คันนี้ขับดีเลย คุณลุงอายุเกือบเจ็ดสิบมั้งหกสิบกว่านะมาตีเธอรถผมคันหนึ่งนะฮะ คันนี้แกก็ขับใช้งานอยู่ปกตินะ แกบอกโหเสียดายมากขับดี ช่วงลงช่วงล่างดีเลยครับ เครื่องเกียร์เยี่ยมเลย เกียร์ตอนเช้าๆนี่ก็คือเข้าเกียร์ดีเดินหน้าถอยหลังนี่ได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอเลยนะ ขับสนุกนะครับ ลงแม็กขอบสิบเจ็ดมาเรียบร้อยแล้ว เจ้าของเก่าดูแลดีนะ แต่สีสันเนี่ยผมก็ให้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีริ้วรอยใช้งานเพราะว่ารถ ยี่สิบ ปีเนาะ อ่าฮะ คันนี้ได้เป็นตัว E ด้วยนะครับ วี วี ที ไอ นี่นะครับ เนี่ยจะมีตรงซุ้มล้อเนี่ยตรงเนี้ยอ่ะเนี่ยแกโดนมานิดนึง เนี่ยครับ แต่ก็ยังไม่ได้เก็บมาก็ผมตามสภาพนี้เลย คิดว่าเอาไปใช้งานก็อย่าไปซีเรียสนะ ผมว่านิดเดียว ผมขายให้ราคาไม่แพงนะครับคันนี้ ได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับขับใช้งานต่างจังหวัดสบาย แอร์เย็นคันนี้ ช่วงล่างดีขับนิ่มเลย ผมว่าโอเคเลยอะ สำหรับคนไม่มีรถนะครับ หรือว่าอยากหารถคันแรกไปใช้งานนะครับ ขับส่งลูกไปโรงเรียนขับ พาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวงานวัดต่างจังหวัด หรือว่าไป เที่ยวที่ห้างอ่ะไปไหนเดินทาง ใกล้ๆไกลนะครับ ผมว่าคันนี้ตอบโจทย์อยู่นะ ในราคาไม่แพงนะครับ สภาพค่อนข้างโอเคอยู่นะครับ ไปครับไปชมภายในกัน นี่ครับเปิดประตูด้านข้างมานะครับ เนี่ยดูในเบาะนี่เบาะยังเดิมๆคู่หน้าเดิมๆอยู่นะทั้งมาเนี่ย เบาะทั้งคนขับแล้วก็ผู้โดยสารไม่ขาดนะครับ เบาะด้านหลังสวยงามนะครับ โอเคเลยแหละ คันนี้มี airbag ด้วยเนี่ย มี airbag ด้วยนะ ไปครับเดี๋ยวเรา test start รถกัน บีบกุญแจครั้งแรกนะครับอ่าฮะ ไฟเครื่องไฟ engine ขึ้นโชว์ครบปกติเนาะอ่าฮะนี่นะครับความร้อนไม่มีกระดิกนะสตาร์ท นี่สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับนี่คือเครื่องยนต์เย็นๆเลยนะ ยังไม่มี ยังไม่ได้สตาร์ทยังไม่ได้ขับไปไหนเลยเดี๋ยวผม test เข้าเกียร์ดูนะนี่ เกียร์เดินหน้าก่อนเลยเกียร์ดีนะครับขึ้นไฟดีปกตินะ นี่นะครับดูนะ เลื่อนเดินหน้าได้ชัดเจนในทันทีเลยนะครับนี่ อ่ะผมเข้าเกียร์ถอยนะครับเนี่ยเกียร์ อาร์ นะ ดูนะนี่เข้าเกียร์ อาร์ นะครับนี่ออกเลยเห็นไหม นี่นะครับเนี่ยเข้าเกียร์ถอยหลังก็ สามารถออกได้เลยนะครับไม่ต้องรอนะครับตอนที่เครื่อง เย็นๆอยู่นะ สบายๆถามว่าความ smooth ของรถดีไหมดีเลย test เปิดแอร์ นี่นะครับตอนนี้ผมเปิดแอร์เรียบร้อยแล้วนะเนี่ยเปิดแอร์แล้วเรียบร้อย รอบไม่มีสวิงนะเครื่องนิ่งๆเลยเห็นไหมเนี่ยไฟอะไรโชว์ทุกอย่างครบหมดถ้าใส่ seat belt ก็หายไปเลยทันทีตัวนี้มันเป็นตัวแอร์แบ็กแล้วนะครับ ตัวนี้เป็น E airbag อ่าใช่ มีเพลงฟังเครื่องเล่น ยุคเก่าถามว่าเล่นฟังเพลงได้ไหมปัจจุบันเปิดอยู่นะครับเป็นของ Panasonic นะนะฮะแอร์เออเย็นเอาไปใช้งานครับคันนี้นะฮะ เอาไปขับเล่นขับสนุกได้เลยครับขับต่างจังหวัด แอร์เออเย็นภาษีพรบปีหกเก้าอ่ะฮะ เล่มเอกสารผมชัดเจนครับนี่ครับมีเล่มเอกสารชัดเจนนะครับพร้อมโอนทุกอย่างเอกสารพร้อมโอนนะแต่ผมขออนุญาต ขออนุญาตไปหลังไมค์แล้วกันถ้าลูกค้าจะดูนะครับ คันนี้นะครับซื้อกับผมผมประกันโอนนะผมโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีด้วยนะครับคันนี้ ลูกค้าซื้อกับผมไป เติมน้ำมันขับอย่างเดียวอ่าไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ เนี่ยยางเยิงยังดอกหนาอยู่นะครับแม็กขอบสิบเจ็ดนะสภาพค่อนข้างยังดีอยู่นะครับ เนี่ยดูดอกยางเนี่ยยังหนาๆอยู่เลยเห็นไหมนะฮะ ใช้งานอีกยาวครับเนี่ยโอเคเลย เดี๋ยวฟังเสียงหน้าห้องเครื่องกัน ตอนนี้เราก็อยู่หน้าห้องเครื่องเรียบร้อยแล้วครับ แต่ผมให้ดูนะครับนี่ ฝาไม้วัดนะนี่ ไม่มีไอไม่มีควันนะครับนี่ test เปิดน้ำให้ดูกันสดๆนะ ดูความเสถียรของเครื่องยนต์นะครับนี่นะครับเราเปิดน้ำไม่เห็นนะนี่คือเครื่องยนต์สตาร์ทอยู่นะครับ น้ำนิ่งๆนะน้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะตัวนี้เป็นนี่เป็นระบบ เอ บี เอส ด้วยไม่มีควันนะครับเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เสถียรมากครับเดินนิ่งเลยอ่ะ รถสวยนี่ body ยังเดิมอยู่ ฝากระโปรงยังเดิมอยู่นะครับเนี่ยโตโยต้านะครับ เนี่ย ดูดิ ด้านข้างนะครับโอเคเลยครับคันหน้าสวยนะสติกเกอร์เก่ายังอยู่ชัดเจนนะครับเนี่ย รถยังเดิมๆอยู่รถคุณลุง สภาพพร้อมใช้งานเลยนะครับย้ำอีกครั้งนะครับนี่รถบ้านแท้นะครับเกียร์ออโต้ไม่มีไอไม่มีควันนะอ่า ชมด้านหลังครับ เอาไปขับขี่เล่นๆขับขี่สนุก ซื้อแบบไม่ต้องซีเรียสเลยครับคันนี้ อ่าเปิดท้ายมาเนี่ย ท้ายโลโก้โตโยต้าก็ยังอยู่นะครับนี่ฝากระโปรงไม่มีขยับเลยด้านหลังสวยมากเลยนะครับ mark เดิมอยู่ครบแจ๋วเลย ด้านข้างด้านหลังสวยนะครับ ท้ายเปิดท้ายดูอึ๊บ อืมนี่ท้ายนะครับดูความงามด้านท้ายนะครับไม่มีรอยเจาะแก๊สนะเห็นไหมเดิมๆอย่างนี้เลยนะครับนะครับ ยางยังอะไรมีนะครับด้านหลังอาจจะเป็นโล่งๆแบบนี้นะ กว้างนะครับโตโยต้า Altis เนี่ยหน้าหมูนี่เป็นรถในตำนานคันหนึ่งกันเลยนะ โดยรวมพร้อมใช้งานผมบอกคันนี้คำเดียวเลยลูกค้ามาลองเนี่ยยังไงก็จบครับรถสภาพดีช่วงล่างดีไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นครับการันตีให้เลยคันนี้ เครื่องยนต์เดินเรียบเสถียร เงียบๆเลยฮะ เนี่ยปิดฝากระโปรงมาแล้วแล้วก็โอเคเลยนะ สนใจนะครับ ดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีนะครับ มาไม่ถูกโทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สอง คิมนะครับ ย้ำอีกครั้งเบอร์นี้เบอร์เดียวเบอร์เดิมนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สอง คิมนะครับ หรือว่า add ไลน์มาพูดคุยกันได้นะครับ ก็ add ไลน์ก็คือ search เบอร์นี้หรือไม่ก็ผมจะทิ้ง ไอ ดี ไว้ใต้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับอ่าฮะผมลงรายละเอียดคร่าวๆไว้ตรงนั้นเนาะ ทางเรามีบริการจัดส่งนะครับ ทุกจังหวัดโดยทีมงานมืออาชีพนะครับ ลูกค้าท่านใดไม่สะดวก มาดูรถด้วยตนเองนะครับ สามารถขอ video call ดูรถ อ่ะฮะแล้วก็ ให้ทางเราจัดส่งได้นะครับ อ่ะฮะผมย้ำนะครับคันนี้เป็นรถบ้านแท้ๆเกียร์ออโต้ไม่เคยแก๊สนะ สภาพดีเลยครับ เครื่องยนต์เงียบๆนะครับอ่ะฮะพร้อมใช้งานคือลูกค้าไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวจริงๆคันนี้อ่ะฮะ รถบ้านแท้ๆได้เป็นเกียร์ออโต้ด้วยครับ เอาไปขับใช้งาน ขึ้นเหนือลงใต้สบายนะ ผมการันตีให้เลยนะคันนี้ หน้าหลังสวยด้วย body เดิมๆเลย ลูกค้าท่านใดได้ไปคุ้มแน่นอน โอเค สุดท้ายนี้มาถึงตรงนี้นะครับ คันนี้นะครับ ผมขายในราคา ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ห้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ ราคานี้ผมโอนเปลี่ยนชื่อให้ฟรีนะครับฮะลูกค้าท่านใดสนใจรีบเลยครับฮะ หนึ่งร้อยกิโลแรกผมจะส่งให้ฟรีด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะ จัดไปครับ สนใจนะครับ ดูรถได้ที่ไทรน้อยนนทบุรีย้ำอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ ศูนย์ หก สอง สาม สอง สอง คิมนะครับ อยากขอเอกสารรายละเอียดเพิ่มเติมยังไงก็ขออนุญาตทักมาหลังไมค์ได้นะครับ วันนี้ผมขออนุญาตไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ